ในส่วนของ KCTV เรายังคงเกาะติดสถานการณ์โควิด -19 ในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาค่ะคุณผู้ชม
ค่ะ
โคราชวันนี้ทุบสถิตินิวไฮสูงสุดอีกครั้งแล้วนะคะ ผู้ติดเชื้อโควิด -19 รายใหม่พุ่งสูงเป็นประวัติการณ์คือ 191 ราย แล้วก็เสียชีวิต 1 รายค่ะ ศูนย์โควิด -19 โคราชนะคะสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนครราชสีมา ได้รายงานสถานการณ์ผู้ติดเชื้อโควิด -19 รายใหม่ของจังหวัดวันนี้ ยอดเนี่ยพุ่งสูงสุดเป็นประวัติการณ์เลยนะคุณมัชชิมา
ค่ะ
ผู้ติดเชื้อรายใหม่ 191 ราย แยกเป็นเดินทางมาจากพื้นที่เสี่ยงเนี่ย100 ราย รับผู้ป่วยกลับมารักษา 25 ราย สัมผัสผู้ป่วยโควิด 51 ราย ซึ่งตัวเลขนี้ค่ะ เป็นตัวเลขติดเชื้อภายในจังหวัดที่ถือว่ายังสูงมาก ขณะที่อยู่ระหว่างการสอบสวนขณะนี้คือ 15 รายค่ะ
ค่ะเรามาดูแยกเป็นรายอำเภอนะคะก็จะพบกับข้อมูลที่น่าตกใจนะคะก็คือในวันนี้มีผู้ติดเชื้อกระจายไปยังอำเภอต่างๆมากถึง31อำเภอนะคะซึ่งที่ทราบกันก็คือโคราชเราเนี่ยมี32อำเภอตอนนี้ไป31แล้วนะคะโดยอำเภอที่เพิ่มขึ้นค่ะที่อำเภอเสริงสางนะคะถึง31รายในอำเภอเมืองเนี่ย18รายหนองบุญมาก17รายค่ะที่อำเภอเมืองคง16รายประทาย13รายพิมาย12รายด่านขุนทดบ้านเหลื่อมพระทองคำ7รายนะคะสีคิ้วสูงเนินนะคะ6รายส่วนที่แก้งสนามนางค่ะที่โนนไทยอำเภอละ5รายค่ะ
ค่ะ
จักราชเทพารักษ์บัวใหญ่เมืองยางนะคะอำเภอละ4รายส่วนที่คอนบุรีตอนนี้3รายนะคะรวมถึงที่รำทะเมนชัย3รายวังน้ำเขียว3ราย อำเภอขามสแกแสงค่ะเฉลิมพระเกียรติชุมพวงศรีดาห้วยแถลงอำเภอละ2รายนะคะที่ขามทะเลสอนะคะ1รายโชคชัย1รายขามสแกแสง1รายโนนแดง1รายนะคะโนนสูง1รายและที่ปากช่อง1รายค่ะ
จากอินโฟกราฟิกที่อยู่หน้าจอของคุณผู้ชมในขณะนี้นะคะ สังเกตได้นะคะ มีผู้ป่วยสะสมตอนนี้ก็คือ 2,802 รายนะคะ
ค่ะ
รักษาหายแล้ว 1,198 ราย ยังรักษาอยู่ที่ 1,574 รายนะคะ เสียชีวิตสะสมก็อยู่ที่ 30 รายนะคะ แล้วก็เสียวันนี้คือเพิ่มอีก 1 รายนะคะ ตรงที่กรอบสีดำๆที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะ
ค่ะ
ซึ่งหากสรุปความเสี่ยง และประวัติการสัมผัสโรคจะพบว่าผู้ป่วยเนี่ยเดินทางมาจากพื้นที่เสี่ยงก็คือกรุงเทพมหานคร 54 รายค่ะ นครปฐม 6 ราย นนทบุรี 6 ราย ปทุมธานีนะคะ 8 ราย สมุทรปราการ 6 ราย สมุทรสาคร 12 ราย สระบุรี 2 ราย และพระนครศรีอยุธยา 6 รายนะคะ
ค่ะซึ่งข้อมูลนะคะที่ล่าสุดเลยวันนี้นะคะวันเสาร์ที่17กรกฎาคมนะคะในจังหวัดนครราชสีมาสำหรับผู้ป่วยระลอกใหม่นะคะต้องย้ำว่าระลอกใหม่ก็คือตั้งแต่วันที่1พฤศจิกายนขออภัยนะคะพฤษภา พฤษภาคม พฤศจิกายนนะคะ เป็นต้นมานะคะก็ 191 รายนะคะเป็นผู้ป่วยรายใหม่นะคะซึ่งมาจากพื้นที่เสี่ยง 100 รายนะคะรับผู้ป่วยเข้ามารักษา 25 รายมีผู้ป่วยสัมผัสยืนยัน 51 รายนะคะอยู่ระหว่างสอบสวน 15 รายนะคะซึ่งในวันนี้ก็มีผู้เสียชีวิตเพิ่ม 1 รายนะคะเรารวมผู้ป่วยสะสมนะคะตอนนี้ผู้ป่วยสะสมอยู่ที่ 2,802 รายนะคะซึ่งรักษาหายไปแล้วนะคะ 1,198 รายยังคงรักษาอยู่ 1,574 รายนะคะและผู้ป่วยที่เสียชีวิตสะสมนะคะ30 รายเมื่อกี้ต้องขออภัยนะคะบนภาพนะคะกราฟิกของเรานะคะตัวเลขก็จะผิดนะคะเป็นระลอกใหม่นี้ก็คือเริ่มตั้งแต่วันที่ 1 เมษายน 2564 นะคะ
ระลอกใหม่คือ 1 เมษายนนะคะนอกจากนี้เป็นผู้ป่วยจากจังหวัดอื่นกลับมารักษาตัวที่บ้านเกิดโคราชประกอบด้วยป่วยจากกรุงเทพมหานครกลับมารักษา
ค่ะ
7 ราย ป่วยจากฉะเชิงเทรากลับมา 2 รายนะคะ ป่วยจากนครปฐมรักษา 2 ราย นนทบุรี 2 ราย ปทุมธานี 6 ราย สมุทรปราการ 4 ราย สมุทรสาคร 2 ราย และสัมผัสผู้ป่วยโควิด 51 ราย ซึ่งตัวเลขนี้เป็นตัวเลขติดเชื้อภายในจังหวัดที่ถือว่ายังสูงมาก ขณะที่อยู่ระหว่างสอบสวน 15 ราย อย่างที่เราได้รายงานไปแล้วในช่วงต้นนะคะ แล้วก็มีข้อมูลผู้เสียชีวิตวันนี้ด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะสำหรับผู้เสียชีวิตวันนี้นะคะก็นับว่าเป็นรายที่ 30 ของจังหวัดนครราชสีมานะคะเป็นผู้ป่วยโควิดลำดับที่ 1067 นะคะเป็นชาวอำเภอวังน้ำเขียวค่ะเป็นเพศหญิงอายุ 72 ปีนะคะก็อายุมากแล้วนะคะมีโรคประจำตัวคือความดันโลหิตสูง ผู้เสียชีวิตรายนี้นะคะก็มีประวัติสัมผัสกับผู้ป่วยยืนยันโควิด -19 นะคะซึ่งเมื่อวันที่ 22 มิถุนายนมีอาการป่วยเข้ารักษาที่โรงพยาบาลวังน้ำเขียวตรวจพบเชื้อนะคะวันที่ 23 มิถุนายนนะคะได้ส่งต่อเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมาในวันที่ 16 กรกฎาคมค่ะอาการไม่ดีขึ้นนะคะแล้วก็ถึงแก่กรรมในเวลา 8:50 น.เราก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิตด้วยค่ะ